สวัสดีครับผมหมอยงนะครับหมอยงเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าหมอคะตั้งครรภ์ได้สามสิบสัปดาห์มีเลือดออกนิดเดียวแค่ติดกางเกงในเท่านั้นแต่ลูกดิ้นดีมากๆเลยค่ะจะเป็นอะไรไหมคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าในการตั้งครรภ์ของคุณแม่นะครับขณะนี้อายุครรภ์สามสิบสัปดาห์ก็คืออยู่ในช่วงไตรมาสที่สาม ช่วงใกล้จะคลอดนะครับของคุณผู้หญิงในการตั้งครรภ์ถ้ามีอาการหนึ่งในสี่อย่างดังต่อไปนี้ต้องมาพบหมอนะครับหนึ่งก็คือมีเลือดออกทางช่องคลอด สองก็คือมีน้ำเดินไหลออกจากช่องคลอดหรือเปล่า สามก็คือมีเจ็บท้องไหมนะครับท้องแข็งไหมเจ็บท้องก่อนกำหนดไหม และสี่ก็คือลูกดิ้นดีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกน้ำเดินท้องแข็งหรือว่าลูกไม่ดิ้นเนี่ยต้องมาพบคุณหมอสูนะครับเพื่อตรวจดูว่าเด็กยังแข็งแรงปกติดีอยู่หรือเปล่ามีอาการแท้งหรือมีอาการที่จะเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดหรือไม่นะครับ สำหรับในเคสนี้นะครับถึงแม้ว่าเลือดจะออกนิดเดียว แต่ก็ควรจะมาตรวจภายในนะครับเพื่อเช็คดูว่าไอ้เลือดที่มันออกนิดเดียวเนี่ยมันออกมาจากตรงไหน มันออกมาจากช่องคลอดออกมาจากปากมดลูกที่มีแผลหรือมีซีสหรือมีเลือดออกตรงไหน หรือปากมดลูกเปิดไหม หรือเลือดออกมาจากในโพรงมดลูกข้างในเลยนะครับออกมาจากตัว เด็กหรือว่าตัวรกหรือว่าภายในโพรงมดลูกนะครับ สำหรับในเคสนี้ลูกดิ้นดีก็โอเคแล้วนะครับ มีเลือดออกอย่างเดียวโดยที่ไม่มีน้ำเดินแล้วก็ถ้าไม่มีท้องแข็งด้วยยังไงก็ต้องควรจะมาตรวจภายในนะครับเพื่อเช็คดูว่าเลือดออกจากตรงไหนนะครับ ส่วนอายุครรภ์ถ้าเกิน ยี่สิบแปด สัปดาห์แล้วถ้าเป็นไปได้ควรจะตรวจสุขภาพของเด็กในครรภ์ด้วยครับหรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่าตรวจ เอ็น เอส ที นะครับ Non-Staging Test ก็คือดูว่าเด็กในท้องเนี่ยมีหัวใจเต้นปกติไหม มีการแข็งตัวของมดลูกไหมมีอะไรที่ผิดปกติที่สงสัยว่าจะคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่านะครับ และในเคสนี้ควรจะตรวจอัลตราซาวด์เพิ่มอีกด้วยครับว่าตัวรกเนี่ยเกาะกับมดลูกต่ำไปไหม หรือมีอะไรผิดปกติในตัวมดลูกตัวรกหรือว่าตัวเด็กหรือเปล่าที่ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เลือดออกได้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเพศหญิงสุขภาพเพศชายสุขภาพคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับทิ้งคำถามไว้และเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอนะครับใจหมอยงครับ